อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีทุกๆคนนะฮะ ไม่รู้ว่าชมกันอยู่หรือเปล่านะฮะตอนนี้นะฮะมีเพื่อนๆนะฮะในลูกเพจนะถามมากันเยอะมากเลย กับ Blue Power หนึ่งจุดเก้า ว่ามีรถเข้ามายังตามตามคำเรียกร้องครับว่ามีเข้ามาแล้วนะฮะตอนนี้มีเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปนะส่วนเบอร์โทรยังไงเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะฮะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมลงไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ให้โทรเข้ามาถามเลยแล้วกัน เข้ามาแล้วก็กดแชร์นะฝากแชร์ออกไปนะฮะกดแชร์ออกไปที สักครู่เดี๋ยวผมพาจะเดินดูรถนะฮะเยอะมากเลยนะฮะตอนนี้เข้ามาที่เต็นท์รถนะฮะ All in One นะนี่ครับอยู่กับลูกพี่ครับ ถ้ายังไงรอบนี้นะมีอะไรโทรถามลูกพี่เลยนะฮะผมตอบไม่หวัดไม่ไหวอะ เยอะเกินนะฮะ ใครอยากจะดูคันไหนก็เด้งเข้ามานะเด้งเข้ามาแล้วกันเดี๋ยวผมจะปัก เบอร์โทรไว้ให้แป๊บหนึ่งสักครู่นะฮะ อ้าว เข้าไงวะเนี่ย แป๊บแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งสองร้อยสามสิบเอ็ดคนตอนนี้นะฮะ สองร้อยสี่สิบกว่าคนแล้วฝากกดแชร์ออกไปทีนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะพาไปเดินไปดูของสวยๆงามๆนะของแรงๆนะฮะรถที่เต็นท์นะฮะ จากอออย่าโทรอย่าโทรนะอย่าโทรเข้ามา อะไรครับ จัดไปซะ <laughs> เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวโทรหาลูกน้องแป๊บหนึ่งนะลูกน้องโทรเข้ามานะฮะสัญญาณมันจะหายนะไม่อยากโทรให้โทรเข้ามา สักครู่นะฮะ อะไรว่าไง ไม่ มันยังไม่ส่งมาเลยเบอร์อ่ะ เดี๋ยวเบอร์เดี๋ยวเบอร์ส่งมานี้เขียนชื่อที่อยู่ไปก่อนยังไม่ต้องโทรมาถ่ายทอดสดอยู่ อืม อ่ะเพื่อนๆพร้อมยังฮะเอ้าลืมลงเบอร์ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลงเบอร์ไว้ให้ก่อนเพื่อนๆจะได้โทรมาถามได้นะฮะ ลงเบอร์ให้ก่อนแป๊บหนึ่ง สักครู่รอสักครู่ใจเย็นๆอ่าแป๊บหนึ่ง อ้าวลูกพี่ไปไหนแล้วเนี่ย ลูกพี่เบอร์อะไรเนี่ย เจ้าเบอร์ไหนเบอร์เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง สี่ห้า สี่ห้าห้า เก้า สี่ เก้าสี่สี่ห้าเบอร์นี้นะ เดี๋ยวปักหมุดเลย แป๊บหนึ่ง ผมปักหมุดก่อนนะฮะสักครู่นะฮะ เบอร์นี้นะตอนนี้มีหกร้อยคนนะฮะที่เข้ามานะฮะ อ่าผมปักหมุดไว้ให้นะคือเบอร์นี้นะ มีอะไรโทรเข้ามาเลยนะฮะน้องเทอร์โบลงไว้ให้แล้วนะฮะ ขอบคุณมากไปเดี๋ยวเดินพาทัวร์ ไปไปดูกัน ว่ามีคันไหนน่าสนใจ อ่ากับคันแรกเลยฮะ All New สี่ประตูนะฮะ ฝากกดแชร์ไปด้วยนะฮะพี่ครับมาครับ คันนี้ดาวเท่าไหร่พี่
ดาวแปดหมื่นเก้า
คันนี้ดาวแปดหมื่นเก้ากับสี่ประตูคันนี้ทำอะไรไปบ้างพี่
อันนี้แบบเดิมๆแล้วก็มีกล่อง
อ่าเดิมๆแล้วมีกล่อง
ปิด กันยก
อ๋อ ก็คือเครื่องเดิมๆ
ใช่
แต่มีกล่องโปรปีด นะมีกล่องมีกล่องโปรปีดดันยก
กันยก
กุญแจรถไปไหนเนี่ย อ่าพี่เอากุญแจรถมาหน่อย
เอากุญแจรถหน่อยกุญแจรถหน่อย
ป่ะมืออาจจะไม่นิ่งนะฮะเดี๋ยวสักครู่ อ่ามา ถามมาเลยอยากจะดูคันไหนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นะฮะ คันนี้กับสี่ประตูสีเทาเม็กซิกันนะฮะล้อ ที อี สามเจ็ดนะฮะ คันนี้ดาวที่แปดหมื่น
เก้า
แปดหมื่นเก้า ออกรถได้เลยนะฮะส่วนจะส่ง
ขอประกัน
อะไรนะ
ขอประกันเลย
พร้อมประกันชั้นหนึ่ง
อ่า
นะพร้อมประกันชั้นหนึ่งนะฮะ บอกไว้เบอร์โทรนะฮะนี่ครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า ห้าใช่ปะ
อ่าใช่
เก้า สี่ สี่ ห้า โอเคเลย หนึ่งพัน คนแล้วนะฮะที่เข้ามาชมนะฮะเดี๋ยวเรานะจะไล่เป็นคันๆไปเลยนะฮะแล้วเพื่อนๆชอบคันไหนนะเพื่อนๆแคปภาพนะฮะแคปภาพเอาไว้นะฮะแล้วก็โทรมาถามนะว่าเป็นคันไหนนะฮะ ผมบอกไว้ตอนนี้นะรถเข้ามาเยอะมากเลยนะฮะนี่ครับถ่ายเพื่อนๆดูเดี๋ยวผมจะถ่ายไล่เรียงเดี๋ยวเช็ดหน้ากล้องแป๊บนึงขออนุญาต <laughs> นะฮะโอเคเลี่ยมปิดป่ะไปดูรถกันป่ะพี่บุ้ง พี่บุ้งเดินมาดูรถกัน ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาเดินนะฮะ นี่ครับ
ต้องไม่ต้อง
ภายใน ดูภายในกันก่อนเลย
อันนี้ อันนี้รอใส่กล่องนะ
อ่าเดี๋ยวคันนี้นะฮะมีกล่องชุดโปรด้วยนะฮะ
อ่าชุดโปรชุดโปร
นี่ครับภายในครับสี่ประตูเลี่ยมๆครับ ดาวแปดหมื่นเก้านะคันนี้นะฮะกับสี่ประตูคันนี้นะฮะบอกราคาดาวให้เลยนะฮะ
เป็นตัวท็อปตัวท็อป
เป็นตัวท็อปนะเป็นตัวท็อป พร้อมแม็ก ที สามเจ็ด พี่บุ๊งนะคันนี้นะ
หนึ่งจุดเก้าครับ
อ้าวนี่เพื่อนๆที่ถามมา หนึ่งจุดเก้า มาแล้วนะฮะ หนึ่งจุดเก้า มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆได้ดูกัน หนึ่งจุดเก้า มาแล้วคันนี้อ่าเอาลงหน่อย
อ่าเปิดให้พี่เท่าไหร่อ่า
อ่า หนึ่งจุดเก้า มาแล้วนะฮะคันนี้ดาวเท่าไหร่พี่
อันนี้ดาวนี้ห้าหมื่นเก้า
คันนี้ดาวห้าหมื่นเก้านะฮะ หนึ่งจุดเก้า นะฮะ ดาวห้าหมื่นเก้านะฮะบอกไว้ดังนี้เลย
นี่นะ แต่งรอ
แต่งรอมีแม็กเรียบร้อย
เดิมๆหมด
ซี อี ยี่สิบแปด ยาง เอ ดี ศูนย์แปด นะฮะให้ดูยางกัน นี่ครับแต่งรอๆยาง เอ ดี ศูนย์แปด แท้นะฮะ รอเลยครับกับแม็กนะฮะเอ้ย อาร์ อี สามสิบ มองผิด อาร์ อี สามสิบ นะฮะกับแม็ก อาร์ อี สามสิบ นะฮะ รอๆเลยคันนี้นะฮะ
ออกมาจากหยองนี่จัดชุดโปรให้หมดเลยนะ
อ่าถ้าบอกมาจากผมนะฮะจัดชุดโปรให้หมดเลยไม่ต้องห่วงนะฮะ นี่ครับ หนึ่งพันหกร้อย เค นะฮะตอนนี้คนท่านท่านผู้ชมเร็วมากเลยคันนี้ หนึ่งจุดเก้า ถ่ายเพื่อนๆได้ดูก่อนว่าเลี่ยมมากเลยคันนี้ นะฮะ ดาวเท่าไหร่นะลืม
ห้าหมื่นเก้า
<laughs> ดาวห้าหมื่นเก้านะลูกพี่ผมบอกแล้วดาวห้าหมื่นเก้าออกรถได้เลยนะนี่ครับ หนึ่งจุดเก้า
เอฟเอฟเอฟไม่ต้องเปลี่ยนกุญแจเปิดฝาโปรง
อ่าอีกคันหนึ่งพี่คันนี้เป็นสี่ประตูอะไร
อันนี้สี่ประตู
สี่ประตู
บี สิบสี่
สี่ประตูปีสิบสี่ All New
เกียร์ โอ เอส
เกียร์ฮะ
คลัตช์กล่องหัวฉีดพร้อม
โอ้โหครบเลยคันนี้
กล่องมีฟาส
กล่องเป็นดีฟาสเกียร์ โอ เอส มีคาร์ดนะฮะมีออโตมิเตอร์ด้วยแล้วก็คันนี้มีอินเตอร์ด้วยนี่
อ่ามีครับครบเลยอ่าแล้วเปิดให้ดู
โอ้โห อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะเพื่อนๆนะร้านอยู่ไหนครับร้านอยู่ MAHACHAI นะฮะ เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ นี่ครับบอกตรงเลยว่าสุดยอดจริงๆนะฮะ นี่ครับ เป็นไงครับเลี่ยมไหมครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ เทอร์โบอินเตอร์นี่ครับ ดาวเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่
อันนี้ก็แปดหมื่นเก้า
คันนี้ดาวแปดหมื่นเก้านะครับพร้อมนี่ครับรังผึ้งอินเตอร์นะฮะอยู่ข้างในเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ พร้อมแต่งหล่อเดี๋ยวให้ดู ว่าแต่งเป็นไงบ้าง แม็ก ที อี สามเจ็ดนะฮะ
อำเภอ
กับสี่ประตูหล่อๆนะฮะนี่ฮะ
ในวันอาทิตย์ที่สอง
กับสี่ประตูหล่อๆนะฮะคันนี้ฮะดาวแปดหมื่นเก้าออกรถได้เลยแต่งให้เรียบร้อย
รามเป็นวัดสาขาวัด
เฮ้ยโอ้โหใครมาโฆษณาวะเนี่ย
อำเภอศรีสมเด็จ
อีกคันหนึ่งนะฮะสไตล์ยกสูงนะฮะ
พระกรรมฐานสายสู่
แม็กปีสิบห้า
ไฮแลนเดอร์
ศรีมหาวีโรซึ่งมีอาจารย์สมปองธรรมลโยเจ้าอาวาสได้ดำเนินการสร้างโดยมีกำหนดการดังนี้
นี่ครับ ยกสูงนะฮะล้อ
วันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเวลาเจ็ดนาฬิกาพระภิกษุสามเณรรับบิณฑบาตภายในบริเวณวัดเวลา
ที อี สามเจ็ดนะฮะ ยางเนโตะนะฮะ นี่ครับ
สิบสองนาฬิการ่วมถวายผ้าป่าสามัคคีและ
กับไฮแลนเดอร์นะฮะสีดำนะฮะเดิม standard นะฮะ
ไม่เป็นไรครับ
ถ้าบอกมาจากผมนี่เดี๋ยวจัดชุดโปรให้เลยนะฮะไม่ต้องห่วงฮะ นี่ครับจัดชุดโปรนะฮะ อีกหนึ่งคันนะฮะเป็น All New สีแดงนะฮะสี่ประตูฮะ
ร่วมเป็นเจ้าภาพ
ล้อ ที อี สามเจ็ดนะฮะ นี่ครับสีสันนะไม่ต้องห่วงครับ จัดให้เรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่ครับเครื่องครับเลี่ยมมากเลยครับไม่เคยรื้อครับ เออลืมไปเดี๋ยวจะบอกราคายกสูงสีดำด้วยเท่าไหร่ กับคันสีแดง ว่าดาวเท่าไหร่นะยกสูงสีดำดาวเท่าไหร่พี่
อันนี้ดาวห้าหมื่นเก้าเหมือนกัน
ดาวห้าหมื่นเก้านะฮะยกสูงสีดำนะดาวห้าหมื่นเก้านะฮะ
อ่า
คันแดงล่ะ
อันแดงอันนี้ก็ดาวห้าหมื่นเก้า
คันแดงก็ห้าหมื่นเก้านะเพื่อนๆครับฝากกดแชร์วนไปนะฮะจะได้รู้ราคากันนะฮะ มาอีกคันหนึ่งสีขาว
อันนี้ก็ ประมาณเจ็ดหมื่นเก้า
อันนี้ดาวเจ็ดหมื่นเก้านะฮะ
ปีสิบสองรถสวยวิ่งห้าหมื่นโล
ปีสิบสอง วิ่งห้าหมื่นโลเองนะฮะ
แตกใหม่ยังใหม่เลย
แม็กใหม่ยางใหม่นะฮะเบิกให้ใหม่ๆเลยนะฮะยางวูบูลีนนะฮะแม็ก ที อี สามเจ็ดกับสี่ประตูนะฮะสีขาวนะฮะ โอ้โห
อย่าลืมนะมาจากสองจากชุดโลให้
อ่าใครบอกว่ามาจากหมูหยองนะฮะรับรองนะฮะจัดชุดโปรให้เลยฮะ กับอีกหนึ่งคันสี่ประตูคันนี้ดาวเท่าไหร่พี่
อันนี้ก็ห้าหมื่นเก้าเหมือนกัน
คันนี้ดาวห้าหมื่นเก้านะฮะเครื่อง
ห้าตัวท็อปสุด
ปีสิบห้า ปีสิบห้าตัวท็อปเลยนะฮะ
กดปุ่มสตาร์ท
กดปุ่มสตาร์ทนะฮะไม่ได้ใช้กุญแจนะฮะตัวนี้ครับ ดูเครื่องครับไม่เคยรื้อนะฮะ เลี่ยมเลี่ยมเลยนะฮะแต่งหล่อให้เลยนะฮะใส่แม็กใส่ยางให้นะฮะนี่ครับเพื่อนๆสุดจริงนะฮะผมบอกไว้ดังนี้เลย นี่ครับเลี่ยมมาก อ่ะไปพาพี่ไปดูข้างในกันบ้างไปไปเดินมาครับเพื่อนๆครับผมบอกไว้ดังนี้นะครับรถเยอะ <laughs> ไม่รู้จะเดินไปทางไหน รถเยอะจริงๆนะฮะ นี่ครับ แจ๊สนี่ขายไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ขาย
แจ๊สไม่ขายนะฮะ
ขายไปแล้ว
แล้วคันนี้ล่ะ
อันนี้ซื้อไปแล้วรอออกรอออก
อ่ารอออกคันนี้
ครับ
ทำเรื่องผ่านแล้วนะฮะ
อ่า
ทำเรื่องผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่งเดือนจักบาทนะฮะก็เข้ามาคุยก่อนนะฮะว่าเอาคันไหนนะ
ใช่
ผมก็ยังไม่รู้ดาวถูกมากครับร้านอยู่ที่ไหนร้านอยู่มหาชัยนะฮะพี่ครับ
เรียกซื้อมาเลย
เบอร์โทรผมลงไว้ให้แล้วนะฮะน้องเทอร์โบเป็นคนลงไว้ให้นะฮะปักหมุดไว้ให้ที่เรียบร้อยนะฮะโทรมาสอบถามได้นะฮะ นี่ครับรถเยอะมากครับจะเอาคันไหนชอบคันไหนยังไง นะครับ พี่ข้างในนี่มีดาวตั้งแต่เท่าไหร่บ้างเนี่ย
ข้างในนี่รอปล่อยหมดแล้วครับเหลือเหลือเกียร์ธรรมดาแจ๊สเกียร์ธรรมดาคันเดียว
รอปล่อยนะฮะ แจ๊สเกียร์ธรรมดาคันนี้ดาวเท่าไหร่
คันนี้เดาห้าหมื่นเก้า
แจ๊สก็ดาวห้าหมื่นเก้านะฮะเดี๋ยวพาดูแจ๊สหน่อยปะดูแจ๊สหน่อยเผื่อเพื่อนๆสนใจแจ๊สนะฮะแจ๊สนี่เลี่ยมมากเลยนะฮะ นี่ครับ แม็ก ที อี สามเจ็ดนะฮะลงไว้ให้เรียบร้อยนะครับดาวห้าหมื่นเก้านะฮะแจ๊สคันนี้นะฮะ ทำเรื่องผ่านออกรถได้เลยนะฮะ
ที่เหลือรอปล่อยหมดเลย
แต่ ข้างในฮะรถมีเจ้าของหมดแล้วนะฮะพร้อมส่งนะฮะ ดูนะเพื่อนๆพร้อมส่งนะฮะนี่ครับหกคันเจ็ดคันนะฮะกับคันข้างนอกคันนี้อีกหนึ่งคันคันนี้ก็รอปล่อยรถอย่างเดียวนะฮะเพราะว่าทำเรื่องผ่านแล้วส่วนทางด้านออฟฟิศทางโน้นไปเดี๋ยวพี่เดินไปดูใครชอบแบบแต่งๆสวยยังไงยังไงมีเยอะนะฮะ
เอ๊ะเปิดคันน้ำเงินน้ำเงิน
อ่าเดี๋ยวเปิดคันน้ำเงินให้ดูนะเพื่อนๆแชร์วนไปฮะอยู่ที่ไหนคะอยู่ที่มหาชัยจ้ะ มีเฟซร้านไหมเฟซร้าน
มีมีมีออนวันรถที่ถูกกฎหมาย
ผมขออันนี้หน่อย Facebook เพจก็ได้เพจหรือเฟซอ่าเอาเพจ
เพจเพจเลย
วันนี้นะฮะเราจะแจงให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะฮะเพื่อนๆก๊อปก๊อปปี้ไว้เลยนะฮะ เพจนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆครับ เห็นกันไหม อ่ากด cap หน้าจอไว้เลยนะฮะ กด cap หน้าจอไว้เลยนะฮะ All in One มหาชัยรถซิ่งถูกกฎหมายเห็นยัง นี่นะ นี่คือเพจนะฮะ กดถูกใจเพจด้วยนะฮะกดถูกใจเพจและแชร์กันออกไปนะฮะเพื่อนๆจะได้นะฮะเห็นรถซิ่งเยอะๆนะฮะในนี้ฮะ นี่ครับสดเท่าไหร่สดเดี๋ยวโทรมาเลยนะเบอร์โทรผมลงไว้ให้แล้วหรือถามในเพจก็ได้เนาะว่าชอบคันไหน
อ่า
ทางเราจะได้ส่งนะฮะส่งรูปให้เพื่อนๆได้ดูกันอ่ามัวมัวเดี๋ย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 ว
ผม
แป๊บหนึ่งโฟกัสก่อนอ่าโฟกัสกลับมาแล้วไปไปดูสีน้ำเงินกันบ้างโอ้โหสวยจังคันนี้ไป
แต่งหน้าเรียบร้อย
แปลงหน้าเรียบร้อยนะฮะแปลงหน้าให้นะฮะ
ปีสิบสอง
ดูฮะนี่ครับรถซิ่งฮะ ออกไปไม่ต้องแต่งเลยฮะ แคปแล้วครับโอเคครับขอบคุณมากครับแคปหน้าจอไปเลยนี่ครับ แต่งครบนะฮะคันนี้ดูเลยฮะเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ ซื้อไปแล้วหวดได้เลยครับความแรงนะฮะ แปลงหน้านะฮะแปลงหน้าเรียบร้อยนะฮะดูหน้าครับนี่ครับคันนี้ดาวเท่าไหร่พี่
อันนี้ดาวแปดหมื่นเก้า
คันนี้ดาวแปดหมื่นเก้านะฮะพร้อมตกแต่งนะฮะกับวีโก้คันวีโก้ก็มีล้อนะฮะ อาร์ พี เอฟ วัน นะฮะนี่ครับพร้อมยางนะฮะ ยีราฟนะฮะยีราฟโหลดนะฮะอันนี้วีโก้นะฮะ อันนี้วีโก้นะฮะ อันนี้ดาวเท่าไหร่พี่วีโก้
วีโก้ดาวสี่หมื่นเก้า
วีโก้ดาวสี่หมื่นเก้าพี่น้อง ทำเรื่องออกได้เลยนะฮะสี่หมื่นเก้าฮะทำเรื่องออกได้เลยฮะสี่หมื่นเก้าโอ้โหแต่งมาครบเลยนะ บอกไว้ตรงๆเลยนี่เทอร์บงเทอร์โบเปลี่ยนมาเรียบร้อยหมดนะฮะครบนะฮะเขาเรียกว่าครบเลยนะฮะวีโก้ดาวสี่หมื่นเก้าเองนะฮะเพื่อนๆโอนได้เลยใช่ไหมพี่โอนได้เลยครับโอนได้เลยครับรถรถถูกกฎหมายนะฮะไปเดี๋ยวพาเดินไปดูใครชอบแจ๊สฝั่งนี้ก็มีเนาะพี่เนาะ
โอนได้เลยครับ มีครับแจ๊สเทอร์โบแจ๊สเทอร์โบ
แจ๊ส แจ๊สเทอร์โบเยสโดไปไปดูกันไปดูแจ๊สเทอร์โบหน่อยไป
เปิดแจ๊สเทอร์โบ
อ่า โอ้โห
ที่เปิดฝาโปรง
นี่ครับ มี Vios ด้วยนะเพื่อนๆสนใจ Vios นี่มี Vios ด้วยนะเดี๋ยวจะบอกราคาดาวให้ว่าดาวเท่าไหร่ นะฮะโอนได้นะฮะรถถูกกฎหมายนะฮะโอนได้เลยครับซื้อเสร็จปุ๊บผ่านปุ๊บโอนรถเลยครับ เอาชื่อมาได้เลยป้าดูแจ๊สเทอร์โบกันนี่ครับพี่น้องแจ๊สเทอร์โบเป็นไง นี่ครับ เทอร์โบจะอยู่ด้านหลังนะฮะนู่นครับเทอร์โบครับ แจ๊ส modify เทอร์โบนะฮะรับรองฟิตฟาสแน่นอนนะฮะดาวเท่าไหร่พี่ดาวเท่าไหร่
อันนี้ก็ดาวประมาณห้าหมื่นเก้า
ดาวห้าหมื่นเก้านะฮะสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะฮะพร้อมแม็กนะฮะนี่ครับ ครบเรียบร้อยเลยนะฮะ Vios อ่ะพี่ Vios ดาวเท่าไหร่
วีออสน่าจะประมาณสี่หมื่นเก้าได้
Vios ดาวสี่หมื่นเก้าออกรถได้เลยนะฮะ Vios นะฮะนี่ครับใครที่ชอบ Vios นะฮะสีขาวนะฮะ แม็ก ที อี สามเจ็ดนะฮะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะฮะ แม็ก ที อี สามเจ็ดนะฮะนี่ครับ Vios นะฮะสี่หมื่นเก้าออกรถได้เลยแล้วก็มีนิสสันมาร์ชเนาะ
อาร์เครื่องเดิม
นิสสันมาร์ชเครื่องเดิม
โหลดไปแม็ก
อ่าเครื่องเดิม
รับรอง
นี่ครับโฉมหน้าครับพี่บุ้งครับ นี่ครับเป็นไงครับสุดยอดหล่อเหลานะฮะไม่ต้องห่วงคันนี้ดาวเท่าไหร่พี่
คันนี้ก็ดาวประมาณสี่หมื่นเก้า
คันนี้ก็ดาวสี่หมื่นเก้านะออกรถได้เลย
ได้เลย
แล้วก็มีแบบแต่งหน่อยเนาะซีวิก
ดูดิ ล้อแท้
ล้อแท้นะเดี๋ยวให้ดู
เบรกครบ
ล้อแท้พร้อมเบรกเลยนะฮะนี่ครับแอมโบครับ นี่ครับ Kevlar นะฮะข้างหน้าฝาโปรง Kevlar แก้ม Kevlar คันนี้ดาวเท่าไหร่พี่
อันนี้ดาวสี่หมื่นเก้าเหมือนกัน
สี่หมื่นเก้าอีกแล้วนะฮะดาวสี่หมื่นเก้านะฮะโอ้โห สี่ประตูเท่าไหร่ครับคันไหนเนาะนี่ <laughs> คันไหนวะเดี๋ยวถามในเพจก็ได้เนาะเดี๋ยวถามในเพจ อันนี้อะไรเนี่ยพี่
แคมรี่แคมรี่ครับ
โตโยต้าแคมรี่ครับ สนใจดาวเท่าไหร่พี่
อันนี้ฟรีดาวได้เลย
อันนี้ฟรีดาวโอ้โห โตโยต้าแคมรี่ฟรีดาว
จัดได้เต็ม
จัดได้เต็มใครสนใจแคมรี่นะเอาไปใช้งานนะฟรีดาวคันนี้ฟรีดาวนี่ครับโปรโมชั่นพิเศษฟรีดาวนะฮะคันนี้ จัดได้เต็มนะฮะจัดได้เต็มออกรถได้เลยแล้วก็มี ซี อาร์ วี ซี อาร์ วี ดาวเท่าไหร่พี่
ดาวสี่หมื่นเก้าเหมือนกัน
ซี อาร์ วี ดาว สี่หมื่นเก้าพัน นะฮะนี่ครับ ซี อาร์ วี ดาว สี่หมื่นเก้าพัน นี่ครับ นี่ครับแล้วก็คันนั้น All New
อ่า
All New Cab คันนั้นดาวเท่าไหร่พี่
อันนั้นดาวห้าหมื่นเก้า
คันนั้นดาว ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมบอกไว้ดังนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ อยู่ที่ไหนพี่ MAHACHAI ครับ มีหัวเดียวเปล่า
ไปแล้ว
อืม ไปแล้วครับไม่ไม่ทันครับหัวเดียวไปไปแล้วครับ
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่นะเพื่อนๆก็กดใจเพจนะฮะ All in One นะฮะกดถูกใจเพจไปด้วยเราจะได้ลงไว้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะผมบอกไว้อย่างนี้ดูกระบะหน่อยพี่คันไหนอะ คันไหนวะดูดูคันไหนวะ <laughs> มันหลายคันอะ ตอนเดียวมีไหมตอนเดียวไม่มีนะฮะ ผมบอกไว้ดังนี้มาเดี๋ยวเรามานั่งแจกันมาคุยกันก่อนอ่ามาคุยกันอ่ะพี่บุ้งนั่งนี่หน่อยอ่า นี่ครับพี่ชายผมเองครับ สนใจยังไงก็นี่ครับเดี๋ยวพี่ชายจะเป็นคนรับโทรศัพท์เองเลยนะฮะรอบนี้ครับเพื่อนๆบางทีถามผมผมอาจจะไม่ค่อยพาเพื่อนๆได้ได้มาดูเนาะ
ได้เลย สอบถามได้เลยบอกโทรเข้ามาได้เลยครับ
อ่าโทรเข้ามาได้เลยเนาะมีแบบฟรีดาวด้วยดาวถูกก็มีนะฮะ แคมรี่ฟรีดาวเหรอครับใช่ครับใช่ครับ
ฟรีดาวเลยครับฟรีดาว
ฟรีดาวครับแคมรี่ฟรีดาวครับ
ประกันพร้อมครบทุกอย่างออกรถได้เลย
ใช่ประกันนี่ออกรถที่นี่แถมประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะ มีประกันชั้นหนึ่งนะไม่ใช่ว่าออกรถไปแล้วต้องไปทำประกันนะไม่ใช่นะ เรามีประกันให้นะ นะฮะเบนซ์สีขาวราคาเท่าไหร่เอาฟรีครับคันนี้ไม่ขายครับให้ฟรีไปเลยนะฮะ นะฮะผมบอกไว้ดังนี้นะเพื่อนๆนะฮะก็สนใจยังไงก็โทรเข้ามาแล้วกันเนาะผมลงไว้ให้เพื่อนๆนะฮะเมื่อกี้โอ้โหคนดูเกือบ สองพัน พอมานั่งคุยหายไปหมดเลยสงสัยอยากจะดูแต่รถนะฮะ นะฮะ เรื่องเครดิตนี้ต้อง
ลองตรวจทีหนึ่ง
เดี๋ยวเราตรวจให้นะฮะ
ยื่นเอกสารตรวจได้เลย
อะไรช่วยได้เราช่วยเนาะพี่เนาะ
อ่าใช่
เรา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 ช่วยเพื่อนๆเต็มที่นะว่ากันเอาเอกสารมายื่นก่อนว่าชอบคันนี้เดี๋ยวเราทำเอกสารให้ซิกแซกให้ซิกแซกให้เต็มที่ไม่ต้องห่วงนะฮะรับรองออกได้แน่นอนนะฮะขอให้มาดูรถก่อนมาดูก่อนว่าชอบคันไหนเพราะบางทีคนเพื่อนๆถามว่าพี่ครับรถคันนี้เออ
ว่ากัน
เป็นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างดาวเท่าไหร่ส่งยังไงก็คือมาคุยกันก่อนนะฮะว่าเราจะได้บอกว่าดาวเท่าไหร่นะฮะแต่ราคาดาวเราบอกไปแล้ว
การันตีด้วยรถไม่มีอุบัติเหตุ
การันตีรถไม่เคยชนมานะฮะไม่มีอุบัติเหตุนะฮะรถที่ร้านนะฮะ อะไรชอบสีน้ำเงินครับ คันนั้นเหรอสีน้ำเงินมาดูเลยมาดูเลยนะมาดูได้เลยนะ พี่บุ้ง อะไรบอกมีใครอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่บุ้งบอกมีใครเอายังบอกบอกอะไรนะ ไม่รู้อ่ะเขาถามว่าบอกมีใครเอายังลงบอกขายไว้มั้ง
อ่า
อ่ะเพื่อนๆนะฮะก็ แคมรี่ปีไหนเขาถาม
แคมรี่ปีสิบเอ็ดสิบเอ็ด
แคมรี่ปีสิบเอ็ดนะฮะ หนึ่งจุดเก้า มีไหมมีมีถ่ายไปแล้วเดี๋ยวถ้าดูไม่ทันยังไงก็กอกลับไปได้อยากดู หนึ่งจุดเก้า
อ่า
คันสีน้ำเงินไม่ใช่ หนึ่งจุดเก้า นะแปลงหน้า หนึ่งจุดเก้า แต่ถ้า หนึ่งจุดเก้า เราจะมีคันสีขาวนะฮะ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้า จะมีคันสีขาวนะเพื่อนๆแคปหน้าจอไว้ก็เข้าไปดูในเพจ All in One เนาะ
ได้
All in One เพราะพี่บุ้งจะลงไว้อยู่เนาะจะลงไว้อยู่ หนึ่งจุดเก้า แต่งมีอะไรบ้างครับมีแม็กมียางแท้นะฮะมีแม็กมียางแท้นะฮะ นะฮะ
ไม่ได้ขายอย่างเดียวรับซื้อด้วยนะรถซิ่ง
อ่ารับซื้อรถซิ่งด้วยเนาะพ่อค้าอย่างหล่อแล้วก็บอกแล้วว่าหล่อผมถึงไม่อยากจะถ่ายหน้าเขาไง
ซื้อหมด
เวลาถ่ายมาแล้วผมไม่รอนี่ครับ นี่ครับราคาแคมรี่เขาถามราคาแคมรี่
แคมรี่หกสองเก้า
หกสองเก้าครับแคมรี่หกสองเก้าประกัน
กันครบโอนครบจัดไฟแนนซ์ครบทุกอย่าง
ก็คือจัดไฟแนนซ์ฟรีโอนฟรีประกันอยู่ในนั้นเลยหกสองเก้านะฮะ
ทุกอย่าง
นะฮะจัดครบนะฮะฟรีดาวนะฮะ
ดีดาว
นี่ครับบอกแล้ว บอกเคอร์กี้อยู่ร้าน
อ๋อขายแล้วขายแล้ว
ขายไปแล้วช้าผมบอกแล้วอย่าช้าที่นี่นะฮะรถนะฮะขายอาทิตย์เดียวไปกันหมดแล้วฮะใครช้าอดนะฮะบอกไว้ตรงๆ หนึ่งจุดเก้า แปลงหน้าเท่าไหร่คือคันไหนวะ หนึ่งจุดเก้า แปลงหน้ามันหลายคันอ่ะ
อ่าคือ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นสีน้ำเงิน
อืมสีน้ำเงินสีน้ำเงินดาวอะไรนะ
สีเราเจ็ดหนึ่งเก้า
สีน้ำเงินดาวเจ็ดสิบเก้านะฮะดาวที่เจ็ดสิบเก้านะฮะ เต็นท์อยู่ที่ไหนครับเต็นท์อยู่ที่ MAHACHAI เบอร์โทรผมลงไว้ให้แล้วเนาะผมปักหมุดไว้ให้แล้วโทรมาถามรายละเอียดได้เพราะบางทีผมไม่ตื่นนะพี่ชัยจะตื่นก่อนนะฮะก็โทรถามแล้วกันเนาะว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงถ้าโทรมาแล้วไม่ได้รับอาจจะไปเตะบอลเดี๋ยวโทรกลับนะฮะโทรมาสอบถามได้นะฮะตลอดยี่สิบแปดชั่วโมงนะฮะ <laughs> โอเคนะเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ